สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะ มาลูกไปหาพี่นงไปหาพี่ชื่นไป ผมคิดถึงพี่โนแล้วครับพ่อครับ นี่นะคะ เวลาชายเพิ่ม ใส่คล้องคอปุ๊บมันจะอยากออกทันทีเลย อยากออกมา อยากออกไปเดินเที่ยวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแม่ๆพ่อๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ <laughs> โอ้ยโอ้ย ส้นลายเด้อค่ะพี่น้องเบิง ทำอะไรลูกทำอะไร ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ ชายเพิ่มทำอะไรครับ วันนี้อากาศเย็นนะคะแม่ๆ เล่นต้นสับปะรด หนาวไหมครับชายเพิ่มครับหนาวนะคะแม่ๆคะหนาววันนี้เย็น แต่ไม่ค่อยมีลมนะคะแต่ รู้สึกว่าเย็นตั้งแต่เช้ามาตอนนี้ก็ยังไม่หายเย็นเลยนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ ผมจะไปหาพี่โนพี่ชื่นครับ คือหอด ฮะ บ่เป็นหยังไปทางนี้ได้อยู่
บัวอย่าดื้อนะ
<laughs> พี่บัวครับพี่บัวอย่าทำน้องนะครับ เฮ้ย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 พี่บัวอยากเล่นน้ำน้องคือกันเด้ อยากเล่นน้ำน้องอยากเล่นน้ำน้อง จับน้องจับน้องเฉยๆผมไม่ทำอะไรน้องหรอกครับ <laughs> พี่โนพี่โนมาหาพี่โน ผมคิดถึงพี่โนครับ
สั่งที่เดิม งานมัน
โนคิดฮอดแม่บ่ล่ะ โนคิดถึงแม่ไหมจ๊ะ เฮ้ยเบิ่งตา ตาเหลือกๆ คิดถึงแม่คิดถึงแม่ เพิ่มมาทางพี่มาละมา
เดี๋ยวจะหาพี่บัว
<laughs> ชายเพิ่มสิไปหาพี่บัวติ
หันมาหันมา
โอ้ยสิขึ้นอย่างเดียวเด้เพิ่นนี่ เพิ่มรักพี่โนนะคะรักรัก แน่ ถามน้อง ชายเพิ่มจะไปไหนวันนี้ชายเพิ่มจะไปทำงานมาพี่โนถาม
นอนลงนอนลง
นี่จากแมนเนาะเพิ่นนี่ นี่แกล้งพี่ตลอดนะคะแม่ เขามาหาพี่โนทีไรก็สิแกล้งพี่โนตลอดเลยเพิ่นสิขี่หลังเพิ่นเด้เพิ่น พี่โนหันตูดใส่แล้ว หุนหวยใช้เพิ่มแล้ว แหมโนรักน้องนะคะ หักหลายบ่กล้าเฮ็ดหยังน้องจักเม็ดแน่เอาขาหลังให้พี่อีก เอาพี่โนเอาเลยแกล้งเพิ่มแกล้งน้องเบิ่งพี่โน
พี่บัวก็อยากเล่นด้วย
ดีใจหลาย มาหาพี่ น่ารักนะคะมาหากันทีไรนี่ใช่เพิ่มนี่ มุ่นอีปุยน้ำพีจะโหลดเลย เอากินนมเลยพี่เอาพี่โนกินนมแม่เลย ระวังเด้อใช้เพิ่มให้พี่โนไปกินนมก่อน หญิงอื่น หญิงอื่นอ้าวแกล้งน้องสักทีหนึ่งสิเพิ่งสิเป็นจังไหน ไม่กล้าทำอะไรน้องนะคะ คนละฟิล ย่ำอยู่ผู้เดียวนี่ก็อีกเช่นหนึ่ง
พี่โนขึ้นหลังเลย พี่โนขึ้นหลัง
พออยู่กับน้องก็อีกซิมหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ โนฮักน้องนะคะโนฮักน้องแห้งๆ ยังมาไกลๆให้กินนมบ่ใช่เพิ่มกินนมพี่โนเอ้ยกินนม ให้พี่โนกินนมแม่ ไม่เพิ่มมึงเอาหยาดเบิ่งหยาดเบิ่ง
ใช่บัว ใช่บัว ใช่บัวทักทายน้องเลย ใช่บัวทักทายน้องก่อนเดี๋ยวทักทายทักทาย
<laughs> คือโหดคือกัน
ใช่บัวทักทาย ทักทายน้องเลย ใช่บัวทักทายน้อง
เอ๋ พี่บัวครับ อย่าเตะน้องนะครับอย่าเตะน้องเด้อครับเด้อ บัวพี่บัวมีงาใช้เพิ่มยานนะคะ
นี่ขาหลังขาหลัง ขาหลัง
บ่สนใจพี่โน่เลยวันนี้อยากเล่นกับพี่บัว อุ้ยโอ้โห
พอดี
แม่ทองคูณสะเดิดเลยนะคะชายบัวคือโยกแม่ทองคูณแห้งแท้ โยกแรงโยกแรงนี่ <laughs>
น้องโกวิ่งหนี น้องโกวิ่งหนี
เพิ่มทำอะไรแม่
น้องตาดิน้องตาดู
เลียนแบบปลำสาวเลย <laughs> เลียนแบบพี่บัวชายเพิ่ม พี่บัวโยกแม่ทองคูณเมื่อกี้ สะเดิดเลย <laughs> โยกแรงนะคะ นาโนคือโหดแม่ มาหากันทุกวันก็คิดถึงกันทุกวันนะคะ มาใกล้ๆให้พี่โน่ดูดนุ่มมึงกันนะ แม่ทองคูณ แย่งชายเพิ่มดูดนมเลย โอ้โอ้พี่ชื่นกระวนกระวายนะคะคิดถึงน้อง กลัวน้องหนี คิดถึงชายเพิ่มกับสาวโนจังเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ อ้วนแล้วนะคะน้องโนอ้วนแล้ว ชายเพิ่มก็โตแล้วนะคะแม่ๆ7 เดือนกว่าแล้วนะคะ ชายเพิ่มก็เริ่มโตแล้ว นู่ดูพี่ชื่นกระวนกระวายนะคะแม่ๆพี่ชื่น กลัวน้อง จะไปขายผลไม้นะคะพี่ชื่นรู้ว่าวันนี้น้องจะไปทำงาน กระวนกระวายนะคะคิดถึงน้องคิดถึงน้องแห้งๆ นี่ พี่ชื่น เดี๋ยวให้ชายเพิ่มไปทำงานก่อนเดี๋ยวกลับมาตอนเย็นนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ไปนะคะแม่ๆยังไม่ได้ไปหาน้องนโมเลยนะคะ
เออไปน้องไปเออน้อง
บ่ให้น้องไป บ่ให้น้องไปขังน้องไว้นะคะ กลัวน้องหนีกลัวน้องหนี
เลยนะโน่
น้องไปทำงานก่อนนะ นาโนเดี๋ยวตอนเย็นเอาผลไม้มาฝากนะลูกนะ
พี่คิดถึงน้องนะ
ชื่นใจคือหอดน้องเบิ่งกระวนกระวายเลยค่ะพี่น้อง กระวนกระวายคิดถึงน้องนะคะคิดถึงน้อง
ชายบัวนิ่งครับชายบัวนิ่ง
ไม่อยากให้น้องไปไม่อยากให้น้องไป แม่อย่าไปนะแม่เอาหนูไปด้วย <laughs> หนูไปบ่ได้ดอกเด้อละเด้อเดี๋ยวสิพาแม่เล่น แกล้งพี่โนไงเอ๊ะชน นี่พี่โนพี่โน มาหาพี่ย่ำไหน
ธรรมดาแล้วตัวหน่อย
พี่โนก็ดีใจนะคะที่น้องโยกน้องก็โยกแห้งน้ำ
กระดูกกำลังปอกเร็วช่วงหน้าหนาวๆนี่
นี่ ดีใจแห้ง
ด้วยต้องไปเตะได้นะโน่ยอมน้อง
เฮ็ดเอ็กเอ็กเอ็ก เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ ผมจะเอาเต็มที่เลยครับผมจะโยกพี่โน่เต็มที่เลย จ้าขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณแม่ๆทุกท่าน สวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะคะ ดีใจหลายเช้าเช้ามาหากันมาหาพี่หาน้อง อยู่คนละโคกอยู่ใกล้ๆกันนะคะก็คิดฮอดกันคือเก่าเนาะค่ะ แต่ถ้าเอา น้องนาโนไปผูกกับชายเพิ่มในโคกน้องก็จะไม่ได้นอนนะคะเพราะว่า ชายเพิ่มก็สิโยกพี่อยู่จังสี่มืดขึ้น เอ๊ะเอ๊ะ ทำไมจะไปเก่งแต่พี่สาวแต่เยอะ สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แอลค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ พี่โนก็ยอมให้ชายเพิ่มขึ้น ขี่หลังอยู่บ่เศร้า <laughs> ชายเพิ่มกับบ่โยกเนาะค่ะเนาะ บ่คอยเด้ โยกพี่ก็โยกแห้งๆ เพิ่มทำไมโยกพี่เอาเต็มที่เลยเหรอลูก เอ๊ะเอาเต็มที่เลยเอาเต็มที่เลย <laughs> ซนมากๆนะคะชายเพิ่มแม่ พี่โน่ไปแอบกินนมแอบกินนมเลยลูกแอบกินนมเลย ชายเพิ่มออกแล้วพี่โนแอบกินนมเลย <laughs> ถ้าคนอื่นเข้ามาไม่ได้นะคะแม่ๆเนี่ยเตะเลยนะคะนาโน แต่จังไดหูโยมพี่สุยางเนาะค่ะเนาะ เอ้ยดูนะคะชายเพิ่ม อันนี้ก็ เด็กเนาะค่ะเนาะ เด็กยังตัวเล็กกว่าน้องก็เลย คิดว่าจะทำอะไรกับพี่ก็ได้ สิขึ้นสิโยกพี่จังไดพี่ก็บ่กล้าเฮ็ด ก็ สิไปโอ้ชายบัว <laughs> ชายบัวโยกชายเพิ่มแห้ง แม่ควานจะขออนุญาตปิดไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่าน ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ นะคะจะเอาน้องเดินไปบ้านคุณปู่ไปทำงานนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ ครอบครัวน้องเพิ่มพูน Channel ในด้วยจ้า1ไลค์1แชร์คือ1กำลังแรงใจนะคะ สวัสดีค่ะ